กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แล้วอยากแล้วกินข้าวพากันกินข้าวบัดนี้ อยู่ในก็เต็ม
ตั้งคนจะได้ให้มันห่างนั่น
ลุงบัวเขาบอกหอม
อันนี้ไหน
อัน มีสามหลังอยู่บ้านน่ะป้าเบิดบ่มีผู้อยู่จักคน ยังแต่เฮือนเอาดอนผู้เดียว
บอกให้น้องเบิ่งให้แน่เนาะเป็นงัวเขาชวนงัวมีน้ำก็เบิ่งให้แน่ว่ะ
มันทันข่าวมาไว้อะไรแต่แล้วมันแดดมันมาแต่เช้า
อย่าว่างัวเจ้าไปขึ้นก่อน งัวเจ้าไปขึ้นก่อนหมู่เงินขึ้นก็ป่านนี้
โอ้ยเจ้าชุดเจ้าปูเนี่ยแจบกันยัง
เฮาก็ว่าอยู่เฮาสังเกตแล้วเราคือปูห่างเลยเฮาอ่ะ
อันใด
อืม
ไม่จีบ มันงัดใช่เลยจนสิตายไปแล้วเขาก็สิห่างออกอีกนะ
โอ้
เอาไปดอนแสลงฮะ
เนาะเออคักคือกันป่ะ คันมันถี่แห้งแบบปัดขี้เหงื่อมันก็คล้องเต็มป่อง
วัดให้
ข้างเต็มป่อง
ลง
อีหยังกระปู
บ้านนั่น ทั้งหัวมันก็ยุดลงมาป้องป้อง
เออ
นะ
เป็นบ่เฮือนข่อยนะยามพ้นศาสตร์มานี่นี่นะ
อืม
คือพอหนาเฮานอนนี่
ถ้ามันแพ้เอาไว้จักเดือนหนึ่งพู้นเนาะจังแอะ
แปะเนี่ย นางเตี้ยกินยังเลย เตี้ยอย่าไปนั่งไรในหนทางอย่างนะ <laughs> อะไรบ่ตากไว้มัน อย่าเปิดดังไรคุณนาย เตี้ยอย่าเปิดดังไร มาลงอีกนะเฮ้ย ขับไปกินนมได้
มาแล้วปะ
กินแล้วนะ
ยัง
คือประกอบร่วมกันแล้วทำยังไงตาก่อยเต้นก่อน
ยังเด้นี่
สากไปมา
บ่แม่นน้องยานบ่
ของป่าบ่สิแม่น เพิ่นเอาสากมาตับ สากใหญ่
ยกเอาแล้วน้ำเย็นยังไงเนี่ยยกเอาแล้ว
ปลาเอากลับไปกินนะแม่อันนี้ลาบปลาบ่
แพงแท้
ลาบปลาบ่ปะในถ้วยน้อยๆน้ำเจ้าล่ะ
น้อยเอาเด้อลาบป่านะ แกงไว้ยังอยู่บ่เนี่ย กูลืม
โอ้โอ้โอ้
จัดนี่ระวังประตูถึงมันเด้อเลย เออเอากระตุกเต็มแล้ว
เด้ถ้วยตัวนี้เด้นี่ป้านี่ถ้วย
เฮ้ยแบ่งละป่าให้เนี่ย
เออ แบ่งเอา บัดแล้วจังคันมันเรือจังสิไปขัวกิน บ่เรือแล้วก็ยา
มันให้คือใจลูกค้าเลย
หือหนูเวงเรียบร้อยหมดเลย โอ้ มินี่พี่น้อง งัดผู้เดียวอยู่บ่
นี่ความจริงนะ
มันลูก มันลูกมันนั่น เขาโทรนำ
อย่าเลย
แล้วพอดีโบสนะ ลูกก็คือยัง
ความจริงแล้วมันเมื่อยเลยนะ ข้ามมาอีกได้บัด เป็นตา น้ำรถก็ได้แห้งจ้องจะลงเลย
แซ่บ
มันร้อยกว่าไปเลย
ส่งเสือมาแพ้นี่คือกัน
ไปถ่ายหนังจีนเขาโม โดดกระเป๋าเลย มีหลัก พ่อพา แต่เฮากับคนนั้นก็ซื้อความได้เนาะ
ถ้าเราเมื่อยก็กด
มันเมื่อยแต่ข้าไปพี่นะ เดี๋ยวร้อยร้อยกลับมา
เฮ้ย
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
เพี้ยนเพี้ยนร้อยคน เพิ่นไปน้ำลังที่จะบอกป่า เอาไปเนี่ยจะได้ออกไปเอาเหล้าหรือลอยออกไป โอ้ย อย่าไปแค่เตือนแล้วว่ะ
ลาบปลาพี่น้องเนาะ มีลาบปลา แกงหน่อไม้ แกงหวาย อ่อมหวาย แต่แนวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
แม่ได้ละว่ะ ใส่กระโดดแล้ว
มันสิเมื่อย มันบ่ยากแบบน้ำลงลายนี่
เอ้ย แม่มินนี่กินยังเด้ แม่มินนี่ แซ่บอยู่บ่ปะนิด ว้าโธ่ เบิ่งหาน้ำกินก่อนพี่น้องเอ้ย
ลาบปลานะแซ่บ
แซ่บบ่ นั่น ฝีมือเฮาเป็นไดคักว่าซั่น พี่น้องเอ้ย
บ่อยากเผ็ดปานใด
บ่อยากเผ็ดบ่
เอามาพริกบ่เป็นบ่เป็น
หมากพริกเพิ่นบ่อยากเผ็ด เฮาใส่นั่นสามบ่วงพุ้นนะฮะ พริกป่นนะ
หลายๆ โลด
เฮาเลยย่านมันเผ็ดโพด โอ้ย ย่านเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้วะ โอ้ เพิ่นยังบ่คักอยู่เนาะ ยังบ่เผ็ดอยู่ คักแล้ว คักแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวโฮมพากินปลาโฮมถ้วยนำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สามพาสี่พาอยู่ทางในนี่พี่น้อง สี่พาพอ
กินแล้ว แม่ไปเวียง
เออ ปาดที่โตพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีขนาด ลมเย็นว้อยว้อยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดี เหมาะแก่การพักผ่อนพี่น้องเนาะ อากาศร้อนๆ นี่ต้องมาหลิ้นนำเพิ่นโลดเนี่ย มันสุกอยู่ไก่นะ เออ อ่ะ ไปเด้อสาวเด้อ กินข้าวแซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ลงไปพักผ่อนอยู่ทางล่างบาดที่นี่ <laughs> กินข้าว ลาบปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ แม่นนี่กินนำหลัง
ค้ำหน้าคูณหลังเด้อ
ค้ำคูณนูนขึ้นแล้วเนาะ อยู่เย็นเป็นสุข โดย
ว่าถือกันกับมานอน
<laughs>
ผัวแล้วมาทั้งผัวทั้งเมียก็ได้นะ มานอน
เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ปองปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ สำบายดี